สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ อยู่ที่บ้านค่ะ อยู่บ้านนะคะ จะไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูต้นสน ต้นสนนี่สูงมาก มันจะขึ้นมาถึงตึกเลยอะ สูงสุดๆ แต่ว่าน่ากลัวนะ หักง่ายอันตรายด้วยอะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะคะ บ้านสวยงาม สวยมากค่ะ บนทางด่วนรถก็จะวิ่งอยู่ ท้องฟ้าวันนี้สวยงามมากค่ะ ตอนเช้าฝนตก ตอนเช้าฝนตกนะคะ ตอนเช้า ฝนตกตอนเช้าค่ะ ถ่ายรูปก็อยู่ในบ้านนะคะ ก็เลยมืดหน่อย ตอนนี้มีแสงเต็มตัวค่ะ ตอนเช้าแสงแดดก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่เช้าแล้วค่ะ บ่ายเลยค่ะ โอเคนะคะ ไปก่อนนะคะ มีคลิปอะไรใหม่ๆจะลงให้ดูนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ